จบจากเทศกาลหนังเมืองคานส์ทีไรนะคะก็จะต้องมีกิจกรรมนี้เป็นงานการกุศล
ครับ
เป็นแบบว่าประเพณีทุกปีเลยนะคะกับกาล่าแอมฟานั่นเองค่ะ
ในวันนี้นะคะติ๊บมีแต่เรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันค่ะ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวข่าวดีนะคะของเซเลบริตี้คนเก่งค่ะ อย่างคุณซูซี่นะคะ ที่วันนี้เราจะเอาเรื่องที่เรียกว่าเป็นข่าวดีสุดๆของคุณซูซี่ แล้วก็ครอบครัวมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดอันเป็นที่ประเสริฐยิ่งชั้นสายสะพายปฐมดิเรกคุณาภรณ์ให้คุณซูซี่หทัยเทพธีรธาดาพร้อมครอบครัว ก็คือมีคุณวิทย์ภูธริศและบุตรชายอีกสองคนค่ะก็คือคุณดุ๊กภราดัยกับคุณดอนพานุทัศน์เนื่องจากที่ได้ทำความดีความชอบให้กับประเทศศาสนาและประชาชนทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะงานนี้นะคะก็เลยทำให้คุณซูซี่ถือโอกาสดีเชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานฉลองที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันทรงเกียรติในครั้งนี้ในบรรยากาศแห่งความปลาบปลื้มที่ห้องบรรลุมโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้อง เอ่อ กราบแทบพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นปฐมดิเรกคุณาภรณ์ให้กับคุณภูธฤทธิ์ สามีแล้วก็ลูกชายทั้งสองคือคุณดุ๊กภราดัยแล้วก็คุณดอนพานุทัศน์ธีรธดานะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นเกียรติต่อตระกูลของเรา นะคะก็จะสำนึกในพระกรุณาธิคุณของท่านตลอดไปดีใจที่ว่าลูกๆก็ได้รับความพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นความปลาบปลื้มมากที่สุดในชีวิตการที่พี่ไปทำบุญไปไปช่วยเหลือนักเรียนหรือว่า สิ่งโรงพยาบาลหรืออะไรที่พี่ช่วยเหลือได้เนี่ยก็ไม่ได้คิดหวังว่าจะต้องได้อันนี้นะคะแต่เมื่อมี ที่เขาขอไปให้เนี่ยพี่ก็มีความภูมิใจนะคะว่า เออเราได้รับสิ่งที่สูงสุดในชีวิตของเรา
เพื่อนๆมาแสดงความยินดีเยอะเลยเป็น
นะคะก็พี่ก็ดีใจว่ามีเพื่อนที่รักเรานะคะแล้วก็ให้เกียรติเราเสมอมาว่าไม่ว่าจะเชิญมางานไหนพี่พี่ทราบว่าการที่มาทานข้าวใครๆก็ทานได้ที่ไหนก็ได้แต่การที่เขายอมเสียสละเวลามาแล้วก็แต่งตัวมาอย่างสวยงามเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปลื้มใจนะคะว่าเพื่อนเมตตาแล้วก็รักเราจริงนะคะ
ช่วยเหลือทางด้านอื่นๆทางด้านใดอีกบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้พี่ก็ เอ่อเท่าที่พี่ช่วยเนี่ยก็จะมีพวกโรงพยาบาลนะคะพวกวัด พวกให้ทุนการศึกษาเด็กนะคะแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็สร้างเมรุเผาศพ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็สิ่งที่ทำ เพราะพี่เป็นคนที่รักสุนัขเลี้ยงสุนัขมามาก ก็เลยไปขอที่วัดบางนาในซึ่งเป็นพระอารามหลวงบอกขอที่ได้ไหมแล้วเราจะสร้างเมรุให้สมเกียรติเลยสร้างให้สวยเพื่อที่คนที่รักสุนัขหรือว่ามีสัตว์ต่างๆที่ไม่ทราบว่าจะ นำเข้าไปที่ไหนไม่อยากให้เขาเอาไปทิ้งถังขยะหรือเอาไปทำอะไรนะคะก็อยากให้เขาเอานำมาเผานะคะมาเผาที่ที่เมรุที่เราสร้างเนี่ยนะคะ ก็ให้เป็นเตาเผาที่ไร้มลพิษเพราะพี่คำนึงถึงพิษต่างๆที่จะ ไปทำลายมลภาวะต่างๆด้วยนะคะ
True Inside ค่ะก็ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะที่ร่วมแสดงความยินดีกับคุณซูซี่ค่ะ